Product ที่สองเลยนะคะ Product ที่สองนะคะที่อยากจะนำเสนอค่ะนะคะอ่ะนะคะ Product นี้ชื่อว่า ishield
ไอชิล
นะคะ Shield ตัวนี้นะคะไม่ได้หมายความว่าเล่นๆแต่ Shield ตัวนี้แปลว่าโล่หรือกำบัง
อืม อ๋อ
นะคะ เพราะนั้นก็คือเป็นเกราะป้องกันนะคะ ishield ตัวนี้นะคะก็จะตอบโจทย์ลูกค้าอีกประมาณหนึ่งคือนะคะเบี้ยสัญญาเพิ่มเติม เบี้ยความคุ้มครองโรคร้ายแรง ฉันไม่ทำหรอกเพราะว่ามันเป็นเบี้ยทิ้ง
ค่ะ ค่ะ
แต่คำตอบก็คือ ishield อันเนี้ยดีมากๆนะคะคุณตรีเพราะมันไม่ใช่เบี้ยทิ้งค่ะ
อืม
มันเป็นเบี้ยสะสมหรือเป็นเบี้ยเงินเก็บด้วยในตัวนะคะ
อืม ค่ะ
คือมันเหมือนกับว่านะคะ สัญญาประกันชีวิตมันจะเหมือนกับเรื่องของการแบ่งรับความเสี่ยง ถ้าคุณเสี่ยงแล้วก็เป็นโรคร้ายแรง คุณสามารถนำเงินก้อนของ ishield เนี่ยค่ะ มาใช้รักษาตัวได้ เพราะจ่ายเป็นแบบเงินก้อน
อืมก็คือเจอปุ๊บเจอจ่ายจบ
นะคะ เจอจ่ายไม่จบ
ไม่จบเหรอคะ
ไม่จบ เพราะว่าเราแบ่งเป็นระยะในการจ่ายค่ะ
อืม
ถ้าเป็นระยะต้นเราก็จะจ่ายนะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะนะคะ ทีนี้อีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนะคะ เราก็รอจ่ายในเรื่องของโรคใน เอ่อ ขอโทษค่ะ ในระยะรุนแรงนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเจอเป็นระยะรุนแรงเลย มันต้องใช้เงินเยอะ เงินก้อนนี้ก็จะเป็นเงินใช้รักษาตัว
ค่ะ
ให้ความคุ้มครองถึง เจ็ดสิบ โรคร้ายแรง เจ็ดสิบ โรคจริงๆ แล้วถามว่าในปัจจุบันมันมีโรคเยอะกว่า เจ็ดสิบ ไหม
น่าจะเกินนะคะ
เนาะ แต่สถิติหรือที่เราทำเซอร์เวย์มานะคะ คนที่เป็นโรคเหล่านี้สถิติคือเป็นกันเยอะค่ะ เราจึงให้ความคุ้มครอง
อืม
เจ็ดสิบ โรค
ค่ะ
นะคะ ทีนี้ เจ็ดสิบ โรคเนี่ย ถ้าสมมุติเป็น คุณก็มีเงินเอาไว้สำหรับรักษา แต่ถ้าคุณไม่เป็นอยู่ในความโชคดี
อืม ค่ะ
นะคะ คุณไม่ป่วย คราวนี้มันจะกลายเป็นเงินเก็บในอนาคต
ค่ะ
นะคะ เงินเก็บมีเอาไว้เยอะๆ ไม่รังเกียจใช่ไหมคุณตรี
ชอบค่ะชอบ
ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นคือเงินน่ะนะคะ มันเป็นสิ่งดี เราควรจะมีเอาไว้เยอะๆ ถ้าคุณลูกค้าคิดว่าอนาคตมีเงินเยอะๆ แล้วไม่รังเกียจ โครงการ ishield เหมาะค่ะ
อืมก็คือเลือกเก็บได้ตามวงเงินก็คือเหมือนเป็นได้ค่ารักษาเอ้ยได้วงเงินรักษาพยาบาลด้วยแล้วก็เป็นเงินเก็บไปด้วยถูกไหมคะอาจารย์พึ่ง่
ใช ที่เรียกว่านะคะ อย่างข้อดีข้อแรกเลยอะค่ะ ก็คือซื้อกรมธรรม์เดียวหรือนะคะ
ค่ะ
ประกันชีวิตฉบับเดียว ได้ทั้งความคุ้มครองชีวิต และความคุ้มครองโรคร้ายแรงนะคะ นั่นก็คือเขาเรียกว่าความคุ้มครองใน เอ่อ เขาเรียกว่าฉุกเฉินนะคะ
ฉุกเฉิน
เพราะเราโทษนะ เราคงไม่สามารถจะบอกได้ว่าเราจะเสียชีวิตวันไหน และเราก็คงไม่สามารถจะตอบตัวเองได้ว่าเราจะเป็นโรคร้ายแรงเมื่อไหร่
อืม อืม
ลักษณะแบบนี้เราจึงเรียกว่าความคุ้มครองฉุกเฉิน
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นคือซื้อเล่มเดียวให้ความคุ้มครองทั้งยังทั้งจากไปแล้วก็ทั้งยังมีชีวิตอยู่
อืม
นะคะ รับเป็นเงินก้อน คุ้มครองถึง เจ็ดสิบ โรคนะคะ แล้วก็คุ้มครองตั้งแต่ระยะเริ่มต้นเลยนะ
ค่ะ
นะคะ เพราะเดี๋ยวนี้เห็นด้วยไหมคะว่าหมอเก่งสามารถรักษาให้หายได้แต่ต้องใช้เงินเยอะ
ใช่
นะคะ แล้วบางทีเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ เงินเก็บทั้งชีวิต บางครั้งต้องอุทิศให้หมอ และอาจจะไม่พอเพียงแค่รักษาครั้งเดียว
ค่ะจริงนะคะเดี๋ยวนี้เป็นโรคครั้งหนึ่งนี่แบบ วงเงินในการรักษาพยาบาลนี่สูงมากเลยนะคะ
อืม แล้วก็ประกันชีวิตในในเงื่อนไขอะค่ะ บางกรมธรรม์บางฉบับนะคะ ขายง่ายซื้อง่ายก็จริง แต่เงื่อนไขในกรมธรรม์นะคะ ถ้าเป็นหลายๆโรคอะค่ะคุณตรี
ค่ะ
บางทีเขามีระยะเวลารอคอยระหว่างโรคกันด้วยนะ นะคะ
ใช่
ว่าเป็นโรคแรกนะคะ
อืม
แล้วจะเป็นโรคที่สองต้องมีระยะเว้นไปประมาณกี่เดือนกี่วันต้องศึกษาให้ดี
ค่ะ
แต่ของกรุงไทย axa เราไม่มีระยะเวลารอคอยนะคะ หมายความว่าเป็นโรคแรกแล้วเคลมแล้วสามารถขอโทษนะ
ค่ะ
เราถ้าเลือกได้คงไม่เป็นอะนะคะ
ค่ะ
เราสามารถเป็นโรคที่สองแล้วเราเคลมต่อได้เลย
อืม
อืมนะคะ อันนี้ดีไหมคะ
สมมุติว่าเราซื้อวงเงินหนึ่งล้านใช่ไหมคะเป็นโรคอ่ะเป็นมะเร็งก็เคลมไปแล้วแล้วเกิดมาเป็นโรคหัวใจอีกอย่างนี้เคลมไงคะอาจารย์พึ่ง
ค่ะ ก็ต้องดูระยะอะค่ะถ้าสมมุติระยะเริ่มต้นนะคะ
อืม
เราก็เคลมให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะคะสำหรับโรคแรก
ค่ะ
เช่น สมมุติเป็นมะเร็งระยะเริ่มต้นนะคะ เราก็เคลมไปแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลืออีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ
ใช่
นะคะ แล้วเมื่อกี้บอกว่าเป็นโรคอะไรต่อนะ
เป็นโรคหัวใจ
อ่า เป็นโรคหัวใจ
หัวใจอ่อนแอ
หัวใจอ่อนแอหรือหัวใจหัก
ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่
<laughs> เออหรือ
เป็นโรคหัวใจ
หรือไม่มีใครดูแลหัวใจ
แต่อกหักนี่ไม่ประกันไม่รับใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะ อกหักนี่เรารับเป็นส่วนตัวค่ะ หรือโรคไตเราก็รับนะคะ แต่ต้องไตตามหัวใจ ตามหาหัวใจ เออ เริ่ม เริ่มนอกเรื่องแล้ว
ใจ
ถึงบอกนะคะว่าสาระมีน้อย แต่ไร้สาระมีเยอะกว่า
เออ อย่างนี้เบิกยังไงคะอาจารย์
<laughs> เออค่ะ ถ้าสมมุติเป็นโรคหัวใจก็ต้องดูนะคะว่าเป็นหัวใจระดับไหน ตรงตามกรมธรรม์ไหม ถ้าสมมุติเป็น
อืม
ระ- ระยะรุนแรง
อืม
อีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือขอโทษนะคะ ก็รับไปเลยค่ะเป็นเงินก้อน
ก็คือ เบ็ดเสร็จเนี่ยทุกโรคไม่เกินวงเงินที่เราซื้อใช่ไหมคะอาจารย์อืม
ใช่ไม่เกินทุนประกันที่ซื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ค่ะ นะคะ อันนี้ก็คือความโชคดี แต่ถ้าสมมุตินะคะ อันนี้เป็นแค่สถานการณ์สมมุติ
ค่ะ
ถ้าไม่เป็นอะไรเลย ไม่ป่วยอะไรเลยนะคะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าเหมือนอะไรนะ กันรถชนต้องซื้อประกันอะ มันเหมือนกับซื้อแบบเป็นยันกันเอาไว้อะ
ซื้อไว้จะไม่เป็นถ้าประกันหมดปุ๊บเนี่ยโอกาสในการ
เออใช่ซื้อไว้แล้วจะไม่เป็น
เห็นมีลูกค้าชอบบอกประกันรถอะค่ะประกันรถเนี่ย
ถูกไหม ประสบการณ์ อืม
สามร้อยหกสิบห้าวัน
อืม
ไม่ชนนะคะวันที่ประกันหมดเนี่ย ชนเลย
เออ นะคะ ฉันใดก็ฉันนั้น
อืม
ประมาณเนี้ยนะคะ มันก็คือว่านะคะ
ค่ะ
เราแค่สมมุติสถานการณ์ว่าจะป่วยเป็นโรคนั้นโรคนี้แต่เชื่อเถอะค่ะ
ค่ะ
พอซื้อแล้วมันจะเหมือนยันกันไว้อะค่ะเราจะไม่ป่วย
ค่ะ
เราจะไม่เป็น
อืม
นะคะ มันก็จะกลายเป็นเงินเก็บในอนาคต
เห็นเห็นวันนั้นเห็นเพื่อนเล่าให้ฟังว่าเวลาสมมติว่ามีลูกค้าไปซื้อประกันใช่ไหมคะบริษัทประกันก็เหมือนจะแบบว่าจะทำยังไงนะคะทำพิธีป่ะคะไม่ให้ไม่ให้ลูกค้าเป็นโรคอันนี้มีไหมคะ
เออถ้าเรียกว่าทำพิธีมันจะเหมือนทำคุณไสยหรืออะไรทางไสยศาสตร์อะไรนิดนึงนะคะเออเออ
เหมือนเราทำ ทำ ทำความดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเขาเขาเรียกว่าเออเอาเป็นภาษาง่ายๆนะคะเออเราจะมีเรื่องของปกติบริษัทประกันชีวิตทั่วไปอะค่ะเนาะหรือบริษัทประกันภัยก็เหอะเราต้องมีการทำบุญบริษัทประจำปีถูกไหม
ค่ะ อ๋อใช่ก็ทำให้ลูกค้า
อ่าลักษณะคือการทำบุญบริษัทเนี่ยค่ะเราก็จะเผื่อแผ่อานิสงส์ไปถึงลูกค้าทุกราย
อันนี้ อันนี้พูดกันสนุกสนุกนะ
อ๋อทำจริง
เอาทำจริงเหรอคะ อ๋อทำจริง โอเค
<laughs> นะคะค่ะเขาบอกว่าเรื่องจริงเอามาพูดเล่นอันเนี้ยค่ะเรื่องจริงแล้วก็นะคะเราก็ทำกันจริงจังใช่
อืม อ๋อเปิดเผยอ๋อกรุงไทย axa มีเคล็ดลับในการดูแลลูกค้า
จะบอกว่าไม่ใช่แค่กรุงไทย axa หรอกนะคะในวงการประกันชีวิตเขาก็ทำกันทุกที่แต่จะบอกเลยว่าสิ่งที่ทำเนี่ยค่ะมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแต่มันเป็นสิ่งที่เรารักลูกค้าใส่ใจลูกค้าและอยากให้ลูกค้าของเราอะค่ะมีสุขภาพร่างกายที่ดีแล้วก็แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ
อ๋อ อื ม
นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะเราจึงทำบุญให้นะคะกับลูกค้าทุกรายทุกคนจริงๆ
ค่ะ ค่ะดีนะคะแต่ก็คือทำดีทำบุญก็ทำดีทุกคนเนาะ
นะคะ อืมเราเชื่อว่านะคะนี่คือสิ่งหนึ่งที่นะคะเป็นหลักการของบริษัทกรุงไทย axa ค่ะคือการให้
ค่ะ
ให้ในสิ่งที่ดีๆกับลูกค้านะคะแล้วก็อยากให้ลูกค้าได้รับในสิ่งดีๆ
ค่ะ
นะคะในชีวิตเช่นเดียวกัน
ศรีกรุงเราเองก็มีกล่องด้วยนะคะกล่องที่ออฟฟิศอะกล่อง อะไรนะคะแบ่งปันความสุขใช่อืม
อื มค่ะนะคะเห็นไหมคะว่าคนในวงการประกันมีแต่สิ่งดีๆแล้วก็สิ่งที่อยากให้ลูกค้าเหมือนกัน
อืมค่ะ
นะคะเราจึงต้องจับมือร่วมกันไงคะระหว่างศรีกรุงกับกรุงไทย axa
อ๋อเยี่ยมเลยค่ะ
อืมค่ะนะคะอ่ะทีนี้นะคะนอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยเหมือนกันเลยค่ะให้ความคุ้มครองยาวนานจนกระทั่งอายุครบแปดสิบห้านะคะแล้วที่สำคัญนะคะเราก็สามารถนะคะเป็นเรื่องของการเก็บออมเงินในอนาคตไม่ใช่เบี้ยทิ้งสร้างเป็นมรดกให้คนข้างหลังได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะนะคะเราเอานำไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยแล้วก็มีทั้งหมดสี่แผนให้เลือกนะคะโดยมีตามระยะที่ลูกค้าสามารถสะดวกในการจ่าย
ค่ะ อืม อ๋อ
นะคะก็คือนะคะมีห้าปีสิบปีสิบห้าปีแล้วก็ยี่สิบปีโดยข้อดีของเขาอีกข้อหนึ่งนะคะก็คือ
ค่ะ
หยุดชำระเบี้ยแล้วแต่ยังให้ความคุ้มครองอยู่จนกระทั่งอายุครบแปดสิบห้านะคะแล้วที่สำคัญนะคะเบี้ยคงที่ค่ะไม่ปรับเพิ่ม
อืม เบี้ยคงที่นะวันที่ซื้อเลยนะคะ
ใช่ ค่ะนั่นคือซื้ออายุน้อย
ก็จะถูก
ได้ผลตอบแทนเยอะ
ค่ะ
นะคะถ้าซื้อตอนอายุเยอะมันก็จะเหมือนกับได้ผลตอบแทนลดลงถ้าเปรียบแบบนั้นเอาง่ายๆนะคะสมมุตินะคะวันนี้คุณตรีจะซื้อโทรศัพท์ใหม่
ลดลง ค่ะ
นะคะแล้วราคาเนี่ยนะคะอะสมมุตินะคะประมาณสักสามหมื่น
อืมผ่อนเอา
อืม นะคะเออก็เอาที่สบายใจ <laughs> นะคะ เอาที่สบายใจ สามหมื่น แต่ปรากฏว่านะคะ พี่โหน่งไปซื้อโทรศัพท์รุ่นเดียวกันเลย
อ้าวเหรอ
เออ แต่ปรากฏว่าพี่โหน่งจ่ายแค่ สองหมื่นห้าพัน
อ้าวทำไมอะคะ
อ่ะ แล้วคุณตีจะรู้สึกยังไงล่ะ โทรศัพท์เบอร์เดียว เอ่อ ความราคาเท่ากันเลยรุ่นเดียวกันเหมือนกัน แต่คุณโหน่งจ่ายถูกกว่า คุณ คุณตีจะรู้สึกไง
ทำไมพี่โหน่งอายุมากกว่าหนูนะ
มันไม่ได้เกี่ยวกับอายุ แต่ถามว่านะคะ รู้สึกยังไงก่อน
อ๋อ
เออ นะคะ
เขาจ่ายผ่อนสั้นกว่าหรือเปล่าคะ
อืม นั่นสิ รู้สึกยังไงอิจฉาเขาไหมล่ะ
รู้สึกไม่ ไม่ยุติธรรมเลยอ่ะหนูต้องไปซื้อใหม่ไม่ยอม
เออเพราะฉะนั้นนะคะ จะดีกว่าไหมคะ ถ้าสมมุติเราเป็นคนที่ซื้อ สองหมื่นห้าพัน แล้วให้เขาซื้อ สามหมื่น
อ๋อ
นั่นคือถ้าเราจ่ายถูกกว่าในราคาที่เท่ากัน
ค่ะก็คือจ่ายสั้นจะจ่ายถูกกว่าถูกไหมคะอาจารย์
เออ มันไม่เกี่ยวกับจ่ายสั้น แต่มันเกี่ยวกับอายุ
อ๋ออายุ อ๋อ
ถ้าเปรียบเทียบไงคะ เปรียบเทียบกับ
ค่ะ
ishield หรือเปรียบเทียบกับประกันชีวิตไง
อืม ค่ะก็คือเด็ก
เช่นทุนความคุ้มครองนะคะ หนึ่งล้านนะคะ ทุนความคุ้มครอง
อืม
หนึ่งล้านนะคะ ถ้าสมมุติเราซื้อตอนอายุน้อยๆ เราอาจจะจ่ายแค่ สองหมื่นห้าพัน
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าเราซื้อตอนอายุเยอะๆ ทุน หนึ่งล้านเท่ากัน แต่เราอาจจะจ่าย สามหมื่น ถ้าเลือกได้อยากจ่าย สองหมื่นห้าพัน หรืออยากจ่าย สามหมื่น ล่ะคุณตี
จ่ายสองหมื่นห้าอุ้ยอย่างนี้หนูต้องซื้อถูกกว่าอาจารย์พึ่งแน่เลย
เออ อ้าวมันแน่นอนอยู่แล้วอ้าวมันแน่นอนอยู่แล้วนะคะ มันแน่นอนอยู่แล้วว่าว่าว่าถ้าซื้อตอนเนี้ยถ้าซื้อตอนนี้นะ
อุ้ยอุ้ยแซวแซวอาจารย์ ค่ะ
คุณตีซื้อถูกกว่า
ค่ะ
แต่ถ้าเทียบกับตอนเริ่มต้นซื้อ
อืม
คุณตีอาจจะเยอะกว่าพี่ก็ได้ เพราะพี่เริ่มต้นมาก่อนอ่า
อ๋อ ถูกต้องถูกต้องใช่
นะคะเริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่ง เพราะฉะนั้นนะคะ
ค่ะ
พี่เริ่มต้นโทษนะคะ คิดได้ก่อน ซื้อได้ก่อน เบี้ยถูกกว่า
อ๋อ ค่ะ
อ่า
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ฉันใดก็ฉันนั้นค่ะ ต้องคุยกับลูกค้านะคะว่านะคะ ในความคุ้มครองที่เท่ากัน
ค่ะ
อายุเยอะจ่ายเบี้ยแพง
อืม
อายุน้อยจ่ายเบี้ยถูก เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าคิดว่าในความคุ้มครองสูงที่เท่ากัน อยากจ่ายมากหรืออยากจ่ายน้อย ก็ต้องอยากจ่ายน้อยถูกไหมคะถ้าอยากจ่ายน้อยต้องซื้อวันไหน
อย่างนี้ก็อืม
ซื้อวันที่อายุน้อยๆแล้ววันไหนล่ะอายุน้อยสุดล่ะคุณตรี
ซื้อวัน อายุน้อยๆอย่างนี้ วันที่เกิด
นะคะมันย้อนได้ไหมล่ะ
วันเกิด
มันมีโดเรมอนย้อนไปได้ไหมล่ะ ไม่ได้ถูกไหมพรุ่งนี้อายุแก่กว่าวันนี้ไหมล่ะ
เอาเอาซื้อให้ลูกซื้อซื้อซื้อให้ลูก
อ่า นะคะ นะคะ ไม่ยอมรับว่าพรุ่งนี้อายุเยอะกว่านะ ดูสิ ดูคนเรา ดูคนเรา
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวคือว่าอันนี้รับเด็กสุดนี่อายุเท่าไหร่คะอาจารย์
ค่ะ ตั้งแต่หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนก็คือหนึ่งเดือนเนี่ยจะซื้อถูกสุดเลยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นเงินออมให้ลูกได้ด้วย
อืมเดี๋ยวถ้ามีลูกนะคะเดี๋ยวต้องรีบซื้อ
อืม ถ้ามีลูกแสดงว่า step แรก
ต้องมีก่อน
อ๋อ
ยังไม่มี
อ๋อ อ๋อ เหรอคะ มันหาไม่ซื้อไม่ได้ตามเซเว่นนะ <laughs> นะคะ เออ ขอโทษนะคะ <laughs> ค่ะ นะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะ นั่นคือประโยชน์ของ ishield นะคะ หลายข้อเลยค่ะ จุดดีจุดเด่นนะคะ
อืม
ซื้อตอนอายุน้อยก็เบี้ยน้อย
ค่ะ
นะคะ และที่สำคัญมีให้เลือก สี่ แผนขอย้ำนะคะแบบ
ค่ะ
ห้า ปี สิบ ปี สิบห้า ปี แล้วก็ ยี่สิบ ปีนะคะ แล้วหยุดชำระเบี้ยแล้วก็ยังได้คงความคุ้มครองต่อเนื่อง
อืม
นะคะ แล้วก็เบี้ยคงที่นะคะ อันนี้ดีดีดีมากๆลดหย่อนภาษีได้ค่ะนะคะตามของกรมสรรพากรเป๊ะเลย
แล้วมันลดหย่อนภาษีได้ไหมคะอาจารย์ แบบ หมื่นห้าป่ะคะหรือว่าหนึ่งแสน
ค่ะ อยู่ในหนึ่งแสนแรกค่ะ
อ๋อหนึ่งแสนแรกนะคะ
ใช่ค่ะ อยู่ในหนึ่งแสนแรกค่ะ
อืม
นะคะ ซื้อแล้วใช่ไหมคะ
อ่าแผนนี้เหรอคะ
ค่ะ
เดี๋ยวซื้อให้ลูก
อ๋อ
จะได้ถูก
ค่ะ นะคะ เออ ขอโทษนะคะ ขอแอปเลยค่ะ นะคะ จะได้เป็นการยืนยันนะคะอ๋อ
ยังไม่มีลูกนะคะตอนนี้ยังไม่มี
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ เซ็นแอปแห้งเอาไว้ก่อน แล้วก็รอชื่อผู้รับประโยชน์เป็นลูกนะคะ ค่ะ นะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ในเรื่องของ ishield นะคะ มีคำถามจากทางบ้าน
อ่ามีคำถามไหมคะหรือ
พิมพ์มาได้เลยนะคะอ่าค่ะ เดี๋ยวเราจะมีแอดมินพิมพ์ตอบให้นะคะเดี๋ยวจะมีแอดมินพิมพ์ตอบให้
หรือ แอดมินก็เนี่ยค่ะนั่งนั่งนั่งอยู่แล้วก็อาจารย์มีคำถามไหมคะแจกของรางวัลดีไหม
อ๋อ นะคะ เดี๋ยวรอทางบ้านถามมาก่อน
อ๋อรอทางบ้านถามก่อนนะคะ
ใช่ เผื่อจะถามตรงกับที่จะถาม
อุ๊ย มีมีคุณเจ้าของคุณศรีกรุงอรุณสวัสดีดูดูดูอยู่ด้วยนะคะมีอะไรจะถามท่านไหมคะ
อ๋อ ไม่ทราบว่าวันนี้ท่านทานอาหารมื้อเช้าแล้วหรือยังคะ <laughs> ค่ะ ทาน ทานข้าวเช้ากับอะไรคะ ทานอะไรคะ
อ๋อ
อยาก อยากรู้เรื่องนอกเรื่องอีก
อยากรู้เรื่อง
เออ ค่ะ อยากรู้อะค่ะ นะคะ ค่ะ อ่า นะคะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังรอคำถามอยู่นะคะค่ะ
แล้วก็มีดูมีตอนนี้มีคุณหมีนะคะดูอยู่ด้วยนะคะคุณหมีมีอะไรจะถามไหมคะพี่หมีมีอะไรจะถามไหมคะ
ค่ะ มี มีใครจะมาเลี้ยงข้าวไหมคะ กลางวันรออยู่ได้นะคะ มา นะคะ นะคะ อ่ะ ทีนี้ถ้านะคะ เอ่อ ระหว่างรอตรงนี้ เดี๋ยวมีคำถามเพิ่มแล้วกันค่ะ จากสไลด์นะคะ จากสไลด์ ishield นะคะ จากสไลด์ ishield ค่ะ คำถามนะคะ คำถามจากสไลด์ ishield ก็คือนะคะ ไม่ทราบว่า ishield อะค่ะ มีด้วยกันทั้งหมดกี่แผนคะ กี่แผนคะ
หนึ่งสองสามสี่
รู้สึกจะเหมือนจะมีอยู่ในสไลด์ไหมเนี่ย <laughs> ไม่มี
ไม่มีนะคะไม่มี
ค่ะ ค่ะ ถ้ามีก็ไม่โชว์สิคะ
<laughs>
<laughs> ค่ะ อ่า มีคนตอบไหมคะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะระบบมันเดี๋ยวก็ดีเลย์นิดนึง
อ๋อถึงกี่โมงอ๋อถึงกี่โมง
ที่ไหน
เที่ยง
อ๋อสิบเอ็ดโมงครึ่งก็ได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ
แล้วเดี๋ยว อ่า อ่าลืมถามนี่จะกะเวลาถูกเพราะมันมีอีกคำถามนึง
อ๋อได้ประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงสี่ห้าอะไรอย่างเงี้ยมีมีตอบแล้วนะคะมีสี่แผนคุณสุมนา
เออ ถามถามไม่ใช่ไหมยังไม่ต้องตอบว่าใช่
ค่ะ
ถามไม่ใช่ไหมแต่ยังไม่ต้องเฉลย
ใช่ไหมคะสี่แผนใช่ไหมคะ
อ๋อยังไม่รู้ยังไม่รู้สี่แผนใช่หรือเปล่าไม่ทราบค่ะนะคะใช่ไหมอ่ะสี่แผนใช่ไหมอ่ะ เอ๊ะ หรือจะห้าแผน มี มี มีใครตอบไหมคะ มีใครให้มากกว่าสี่หรือให้น้อยกว่าสี่มีไหมคะ เอ๊ะ หรือเขาจะอยู่กับเราแค่คนเดียวคุณตี
มีมีหลายคนอยู่นะคะ
มีหลายคน
ใช่
อ่า นะคะ คำถามนะคะ คำถามก็คือ ishield นะคะ มีด้วยกันทั้งหมดกี่แผนคะ จากที่ฟังค่ะ จากที่ฟัง จากที่ฟัง
อาจารย์คะมีมีคำคำถามเกี่ยวกับ iHealthy อะค่ะว่ามันมีแผนที่ว่าคุ้มครองไปต่างประเทศด้วยทีนี้ท่านผู้ชมถามว่าถ้าปีนี้นะคะซื้อคุ้มครองในไทยแล้วปีหน้าเนี่ยเปลี่ยนไปซื้อแบบแผนคุ้มครองเอเชียอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
อ่า ได้ค่ะ เป็นคำถามที่ดีนะคะ นะคะ คือคำถามจากทางบ้านก็คือถามมาว่าปีนี้นะคะ
ใช่
ซื้อ iHealthy แผนความคุ้มครองในประเทศไทย
อืม
ถ้าสมมุติปีหน้าอยากจะขยายความคุ้มครองเป็นเอเชียหรือเป็นยุโรปอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าซื้อได้ไหม คำตอบคือซื้อได้นะคะ ซื้อได้
อืมก็เปลี่ยนแผนนะนะวันที่หมดกรมธรรม์
ใช่ แต่ทีนี้คือต้องแจ้งก่อนนะคะ พอเปลี่ยนแผนแล้วเนี่ย มันเป็นแผนที่สูงขึ้น ระยะเวลารอคอยต้องเริ่มนับใหม่นะคะ
อ๋อต้องรับนะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าแผนต่ำกว่าไม่ต้อง
ไม่ต้องค่ะให้ความคุ้มครองต่อเนื่องแต่ถ้าเป็นสิทธิ์ของลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้ค่ะ
อืม โอเค
ปรับแผนเพิ่มได้
อืม
ค่ะ
แล้วก็มีคุณนันนิชานะคะตอบมาว่าสี่แผนถูกไหมคะอาจารย์
อ่าสองท่าน ตอนนี้สองท่าน ถูกต้องค่ะ สี่แผน ขอบคุณค่ะ
ได้รางวัลไหมคะ
ได้รางวัลสิคะ
ได้สองคนเลยนะคะโอเค
ได้สองคนเลยนะคะ ช่วยจดด้วยนะคะ ค่ะ นะคะ มี มี limit ไหมคะเนี่ย แจก
มีสิบรางวัลนะคะ
เออ พอดีเป็นป๋านะคะ ชอบแจกนะคะ ค่ะ นะคะ
นี่นะคะมีเบอร์โทรด้วย
อ๋อ เบอร์ เบอร์โทรนี่เบอร์เบอร์ของ
แต่เป็นของฝั่งวินาศภัย
ค่ะ เป็นเบอร์โทรของคุณตีเอง
บริษัทไม่ใช่
อ๋อ ค่ะ คิดว่าเบอร์ของคุณตีเอง แจกเบอร์ส่วนตัวด้วยพร้อมเฟซชิล
เดี๋ยวนี้ไม่ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยคุยโทรศัพท์แล้วค่ะอาจารย์ส่วนใหญ่จะเป็นไลน์
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
ไม่ทราบว่าไลน์อะไรคะ
ให้ไปแล้วนี่ค่ะอาจารย์
อ๋อเหรอคะ ค่ะ นะคะ แสดงว่าใครไลน์มาก็ตอบหมดใช่ไหมคะ
อืมใช่ค่ะ
ค่ะ นะคะ
แต่อาจจะตอบช้าบ้าง
อ๋อ ตอบช้าบ้าง ค่ะ นะคะ แล้วถ้ายุงไลน์มาล่ะคะ
ยุงไลน์มาให้ตบปะคะ
ตบใครคะ ตบดิฉันหรือว่าตบยุง
ตบยุงตบยุงไม่ใช่เหรออ๋อลูกอ๋ออะไรนะคะงงมุก
เออ งงงงมุก ไม่ ไม่เป็นไรค่ะ ลืมมันไปแล้วกันนะคะ นะคะ ลืมมันไปแล้วกันนะคะ ค่ะ นะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ ย้อนกลับมาคุยในเรื่องของ Product นิดนึงนะคะ คำถามของคุณตรีก็คือว่า เอ่อ Product ของกรุงไทย axa เรามีอะไรบ้างที่เป็นสินค้าโดดเด่น จริงๆแล้ว Product ของกรุงไทย axa เรามีมากมายเยอะแยะเลยนะคะ แต่ว่าที่โดดเด่นที่เราคุยกันไปก็คือ iHealthy
I healthy
นะคะ เป็นแบบประกันแบบเหมาจ่ายเนาะ
เอาใจ
นะคะ นะ แล้วก็มีด้วยกันทั้งหมด ห้า แผนนะคะ ก็คือมี Platinum นะคะ มี Diamond Gold Smart แล้วก็
go
Silver นะคะ เลขที่ให้ก็คือ หนึ่ง ร้อย เจ็ดสิบ สิบ หก สาม ก็คือร้อยล้าน เจ็ดสิบล้าน สิบล้าน หกล้าน แล้วก็สามล้าน
เห็นอาจารย์บอกว่าสิบล้านนี่เป็นแผนที่คุ้มมากๆเลย
ค่ะ แผนโก สิบ ล้าน คือเป็นแผนที่คุ้มสุดแล้ว
อืม
นะคะ แล้วก็ดีสุดเพราะให้ความคุ้มครองคือเรื่องของทันตกรรมด้วย
สี่พันต่อปี
นะคะ ก็คือตามแผนเลย
อืม
นะคะ ทีนี้นะคะ อีก product หนึ่งที่เมื่อกี้เพิ่งจะคุยไปหมาดๆ ก็จะเป็นเรื่องของ
ไอชิว
ishield นะคะ ishield ก็คือจะเป็นลักษณะก็คือนะคะ เป็นเงินก้อนเอาไว้สำหรับคุ้มครองโรคร้ายแรง แล้วก็เป็นเงินเก็บในอนาคตได้ด้วย
ค่ะ
นะคะ ถ้าเป็นโรคร้ายแรง เราก็ยังมีเงินก้อนเอาไว้ใช้รักษานะคะ จริงๆแล้วสองอย่างเนี้ยลูกค้าควรมีทั้ง iHealthy แล้วก็ควรมีทั้ง ishield ไหมคะ ควรมีทั้งสองอย่างไหมคุณตรี
มันเหมือนเงินคนละคนละแบบเนาะเพราะว่าถ้าเป็น iHealthy จะจ่ายค่ารักษาตามจริงก็คือว่าเราจะไม่ได้เงินก้อนไปสำรองสมมติว่าเกิดแบบว่าไปทำงานไม่ได้ก็จะไม่มีเงินสำรองตรงนั้นเนาะแต่ว่าถ้า ishield ก็อาจจะได้เงินก้อนมาสองแสนห้าใช่ไหมคะเวลาสำหรับท่านผู้ชมที่ทำธุรกิจเนาะแบบพอเจ็บป่วยไม่ได้ทำธุรกิจเนี่ยเงินก็อาจจะหยุดชะงักชะงักไปก็อาจจะได้เงินก้อนตรงนี้มาเป็นเงินสำรองก็ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
อืม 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 ค่ะ หรือลองลองมองดูนะคะ เอ่อ คุณตีคิดว่าปัจจุบันอะคนคนเราอะหรือคนส่วนใหญ่ในประเทศไทยอะตอนเนี้ยเป็นโรคอะไรมากที่สุด
อืม
หรือกลัวโรคอะไรมากที่สุดคะ
น่าจะมะเร็งนะคะเพราะว่าเขาบอกสามสามคนเนี่ยเดินมาเนี่ยโอกาสในการที่จะเป็นมะเร็งมีหนึ่งคน
ใช่ ทีนี้พอเป็นมะเร็งเนี่ยนะคะ ถ้าสมมุตินะคะรักษาตัวในโรงพยาบาล แล้วมี iHealthy เราก็ไม่กังวลถูกไหมคะเพราะมีค่าห้องค่าเตียงเหมาจ่ายเนาะแต่นะคะ
อืม ใช่เพราะว่าอืม ค่ะ
พอเราออกมาแล้วอะพอออกมาจากโรงพยาบาลเราต้องกลับไปหาหมออีกไหม
อืม ต้อง
แล้วเราโทษนะคะ ต้องมีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นเพิ่มเติมไหม
ใช่จะมีค่ารถค่า
ค่าน้ำมัน
น้ำมัน
หรือไม่ก็อุปกรณ์ทางการแพทย์ ค่าคีโมอะไรพวกนี้ถูกไหมคะ
ค่ะ
ซึ่ง iHealthy มันก็จ่ายส่วนหนึ่ง แต่พวกนี้มันเบิกเคลมจากที่ไหนไม่ได้ถูกไหมคะ
ใช่
หรือแม้แต่บางทีโทษนะคะ
ต้องเบิกตามจริง
คนมาเฝ้าเรา
อืม
คนมาเยี่ยมเรา หรือคนมาพาเราไป
อืมเขาก็มีค่าใช้จ่ายเนาะ
ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติมี ishield อีกส่วนหนึ่งอะค่ะ
อืม
มันเป็นเงินก้อน เอาไว้ใช้บริหารจัดการอย่างอื่นเพิ่มเติมด้วยดีกว่าไหมคะ
อืม ดีกว่าก็ควรจะมีสองแผนเลย
ใช่นะคะ มันก็ควรจะมีสองแผนเลย ก็คือเหมือนกับว่าประกันชีวิตอะค่ะ มันก็จะช่วยอุดรูรั่ว หรือผ่อนหนักให้เป็นเบาในหลายๆสถานการณ์นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่ว่าความต้องการของลูกค้าเป็นแบบไหน ถ้าคุณลูกค้าต้องการเรื่องของความมั่นใจในการรักษาพยาบาล โดยที่ไม่ต้องมาจ่ายอะไรจุกจิกก็เลือก iHealthy
iHealthy
แต่ถ้าสมมุติคุณลูกค้ามีสวัสดิการอยู่แล้ว เรื่องของค่าห้องค่าเตียงที่อื่น แต่คุณลูกค้ามีเรื่องของความคุ้มครองโรคร้ายแรงเงินก้อนหรือยัง ถ้ายัง
อืม
ishield ช่วยคุณได้
ค่ะ
แต่ถ้าคุณยังมีทั้งสองอย่าง คุณยังไม่มีอะไรเลย มันก็ควรจะมีทั้งสองอย่างดีกว่าไหมคะ
ใช่นะ
เนาะ แล้วถ้าสมมุติคุณสิ่งที่คุณบอกว่าคุณมีแล้วทั้งค่ารักษาพยาบาล
อืม อืม
คุณมีแล้วทั้งความคุ้มครองโรคร้ายแรง
ค่ะ
นะคะ จะดีกว่าไหมคะ มีแล้วไม่สำคัญ มันสำคัญตรงที่เวลาต้องการใช้อะค่ะ มากพอแล้วหรือยังต่างหาก
อืม
นะคะ ประกันชีวิตเขาถึงบอกว่านะคะ มีดีกว่าไม่มี
ค่ะ
มีมากดีกว่ามีน้อยแล้วก็มีวันไหนดีที่สุดคุณตรี
อืม วันนี้
เออ นะคะ นั่นแหละคือสิ่งที่นะคะ คนเราต้องชวนลูกค้าให้เห็นความสำคัญนะคะแต่เราจะชวนให้ลูกค้าเห็นความสำคัญได้
อืม
เห็นด้วยไหมคะว่า ลูกค้าจะตัดสินใจจากใครคะ จากคนขายถูกไหมคะ
อ่า
เพราะนั่นคือท่านที่รักคะ ศรีกรุงโบรกเกอร์คะ ท่านที่รักคิดว่ามีประกันสุขภาพดีกว่าไม่มี เห็นด้วยไหมคะ
อืม
ถ้าเห็นด้วยกดสองค่ะเห็นด้วยกดสอง
กดสอง
เห็นด้วยกดสองค่ะ เห็นด้วยกดสอง กดสองหน่อยค่ะ ถ้าท่านคิดว่ามีประกันสุขภาพดีกว่าไม่มี ดีกว่าไม่มี
อืม
ถ้าเห็นด้วยกดสองค่ะ กดสอง กดสองค่ะ กดสอง
กดสองนะคะ
กดสองค่ะ กดสอง
แล้วทำไมไม่กดหนึ่งคะอาจารย์
นะคะ ก็มีให้ถามเนี่ยค่ะ ว่าทำไมไม่กดหนึ่ง
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวก็จะถามอีกทำไมไม่กดสามล่ะคะ อยากให้กดสองค่ะ อยากให้กดสอง
อืม
กดสองค่ะ กดสอง มีใครกดหรือยังคะ กดสองค่ะ กดสอง ไม่ยากใช่ไหมคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ ไปที่ปุ่มคีย์บอร์ดนะคะ ไปที่ปุ่มคีย์บอร์ด ไปที่ตัวเลข กดสองค่ะ กดสอง
อ่ากดสองมาแล้ว
ค่ะ กดสองค่ะ กดสอง
คุณหมีกดสองมาให้แล้วนะคะอาจารย์
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็มีคน
กดสองค่ะ กดสอง กดสอง
รถสุกร
ค่ะ คำถามก็คือ
คุณสุมนา
มีประกันสุขภาพดีกว่าไม่มีถูกไหมคะ
คุณเอกนะคะกดสองมาแล้ว
ดีกว่าไม่มี กดสองค่ะ
อืม
กดสองค่ะกดสอง
กดสอง
นะคะ คุณตีถามว่าทำไมไม่กดหนึ่ง ก็อยากให้ถามอะค่ะ แล้วก็อยากให้กดสองค่ะ ค่ะ นะคะ
มีคนกดสองมาหลายคนเลย
โอ้เยอะมากเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ดีใจจังเลย ดีใจจังเลยนะคะ นะ มี มีส่วนร่วมกันนิดนึงนะคะ ชอบค่ะ นะคะสนุกดี
อืม
สนุกดี ร่วมสนุกกันนะคะ ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะ ก็เลยเหมือนกับว่านะคะ ที่จะคุยเรื่องของ Product อะค่ะ ว่าอย่างน้อยเรามีประกันสุขภาพเหมาจ่าย